จุ๋ยเปิดภาพพ่อป้ายแดง ดีเจพุฒ ลงสนามเลี้ยงลูกจริง อบอุ่นละมุนสุดๆ ลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับน้องพีเจ เด็กชายพิศราพงษ์ เกษมสิน ลูกชายสุดที่รักของพระเอกหนุ่มพุฒ พุฒิชัย และนางเอกสาวจุ๋ย วรัทยา เวลาผ่านไปเกือบจะ2 สัปดาห์แล้ว น้องพีเจก็พัฒนาการดีเติบโตสมวัย โดยพ่อพุฒแม่จุ๋ยช่วยกันเลี้ยงลูกอย่างดีเยี่ยม พร้อมแชร์ภาพน่ารักต้อนรับวันพ่อแห่งชาติ พร้อมข้อความระบุว่า สุขสันต์วันพ่อนะคะทุกคน Happy Father Day พ่อลูกอ่อนป้ายแดง สนามจริงได้เริ่มแล้วค่ะ ที่โรงพยาบาลสนามซ้อม ขอบคุณพ่อพุฒนะคะ ที่คอยดูแลแบ่งเบาหน้าที่ที่แม่ทำทุกอย่าง ยกเว้นให้นมจากเต้าเท่านั้น ยอมอดนอนไปด้วยกันทุกคืน ช่วยแม่ได้เยอะมาก รักที่สุดในโลกเลย รูปสุดท้าย พีเจยิ้ม ขอบคุณพ่อพ่อที่ดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับ